ดูดวงราศีวันที่ สิบหกถึงสามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับชาวราศีมีน งานของคุณในช่วงนี้จะมีคนเข้ามาช่วยแก้ปัญหา หรือเข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระ งานที่มีปัญหาอยู่ คุณอาจได้รับภาระหรืองานอื่นๆ เข้ามาเพิ่ม ซึ่งเป็นอะไรที่คุณไม่ค่อยเต็มใจนัก แต่ก็ต้องอดทนทำไปก่อน นอกจากนี้อาจต้องระวังเพื่อนร่วมงาน หรือรุ่นน้องสร้างปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงานให้เป็นช่วงที่คุณมีเกณฑ์ได้จ่ายเงินก้อนไปกับเรื่องของบ้านหรือคนในครอบครัว โดยเฉพาะปัญหาเรื่องสุขภาพของเขาได้ แต่คุณก็ยังสามารถหาเงินหมุนเข้ามาได้เรื่อยๆ อาจทำให้คุณยังไม่มีปัญหาใหญ่มากนัก สำหรับคนโสดแล้วในช่วงนี้คุณอาจได้กลับไปคุยกับเพื่อนหรือคนที่เคยคุยกันมาก่อน แต่ก็อย่าเพิ่งวางใจมากนัก เพราะมันอาจจบลงแบบเดิม ส่วนคนที่มีคู่แล้วในช่วงนี้ต้องระวังปัญหาว่าเพื่อนหรือคนที่ทำงานเข้ามาเกะกะหรือยุ่งกับคนรักของคุณมากขึ้น อาจทำให้คุณรู้สึกไม่พอใจ ทางด้านเรื่องสุขภาพให้ระวังของมีคมหรือการผ่าตัดเล็กน้อย